Fontaines, des trucs. T'as une euh, genre de
กระเช้า มาดูกระเช้าค่ะทุกคน วันนี้หลานพาทัวร์เที่ยว italy นะคะ ดูธงฝรั่งเศสเลยนะ <laughs> ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมาขึ้นกระเช้าค่ะ คนเท่าไหร่ คนละสิบสองยูโรจ้า
Sixième.
คน
Et là.
เฮ้ยทุกคนเสียว
Et hop,
อยู่อย่าอยู่อย่าอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นกลัวเขาไม่กล้ามองอ่ะให้ทุกคนกลัวเขาไม่กล้ามองอ่ะ ไม่มีปิดอะไรเลยอ่ะทุกคน
Ah, on peut monter à pied.
ไม่เอาเสียวไม่เสียวเสียวแต่อยากถ่ายรูป คือเหมือนยืนอยู่ในถังอะ
Monter tout en haut là-haut là.
ระวังระวังโทรศัพท์ตก คือตกไปนี่หายเลยนะไปเก็บโทรศัพท์ส่วนทีละกดกดถ่ายรูปให้กันกดตรงโฟโต้เออพอโอ้ยทุกคนอ๋อนี่มีปิดทำไมนุ้ไม่เอาปิดนะฮะ
Mais ah, ร้อนมาก
เหรอทำไมคนอื่นเขาไม่ร้อนล่ะอ๋อนี่เขาเดินเอาเนาะโอ้โหเก่งมากเลยอะเดินไม่ไหวอะ
อืม Ah non.
เดินไม่ไหวน่าจะเอาเก้าอี้ให้นั่งเนาะ
โทรศัพท์
เก็บโทรศัพท์แล้วกันคือผัวหนักอะ
C'est beau,
ยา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 
Regarde.
อืมสวย
Mm, mm.
Téléphone.
แต่ข้างบนมันจะแรงแล้วต้องเก็บโทรศัพท์เนาะ
อืม
มันเริ่มสูงแล้วอะฮัลโหล <laughs> ไม่มีใครถ่ายโทรศัพท์ไงไม่เห็นไงมีแต่เราเออเก็บก่อนแล้วกันพูดแต่เก็บเก็บเก็บไม่ได้เก็บคือฉันต้องได้ภาพสวีทวีดดูตรงนี้เสียวมากแต่เขาก็ไปช้าๆเนาะไม่ถ้าไปช้าๆงี้มันก็ไม่น่ากลัวนะเนาะเราอย่ามองไอ้นี่นะโอ้ข้างล่าง
อืม Salut.
ซาลูซาลูหนุ่มทักทายหล่อนะจ๊ะแก่ใช่คือนางไม่ยอมเอาปิดมันร้อนปิดนางให้เก็บโทรศัพท์โอ้ยทุกคนยืนตากแดดจนตัวดำแล้วอะ
Ah ouais, c'est encore haut.
โอ้ยมีข้างบนอีกโอ้ยอีกแล้วน่ะกายเย่นึกว่าหมดแค่นี้เนาะ
Oh, oh.
อุ้ยทุกคนก็ชิลมากเลยโอ้สูงมากเลยอะจะมายืนด้วยกันทำไมเนี่ย ทุกคนเราต้องไปบนนี้อีกนะ เมื่อกี้สูงอีกขั้นหนึ่งเนาะ อันนี้มาอีกขั้นหนึ่ง หยุดนิดนึงเก็บโทรศัพท์ไหม ใกล้จะถึงบนยอด ใกล้จะถึงบนยอดแล้วทุกคน กำลัง เก็บ ก็จะถึงเส้นชัยแล้ว ธง ถึงแล้วค่ะทุกคนลงแล้ว รอหลานก่อน อุ้ย โอ้ยที่ใครจะใครจะนั่งเนี่ย คือไม่กล้าอันเนี้ย เนาะ
Ah oui, au milieu là.
C'est lequel? Ouais, voilà. Lago di Varese. Donc là, c'est le lac de Varese. Ah non, attends.
Ah, là où on était tout à l'heure.
Non, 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 non. Je te dis des conneries. Le lac de Côme, il est beaucoup plus loin. Donc ça, c'est le lac de Varese. Et ça,
Et le lac de Côme, il serait plus haut encore derrière là.
Lago di...
Je me méfie des montagnes, la dernière fois que j'en ai vu, c'est chez mon pote à l'Afrique.
อุ้ยเชิญนะ
Trop riche.
เฮ้ยเราไม่กล้านั่งอันนี้นะทุกคน
En minéraux.
กลัว
Ça m'a fumé ma race.
เฮ้ย นี่
Il y a une belle vue pour les tables.
ไป เอาละ โอ้ยร้อนมากทุกคน
Birra media. Perfetto.
Grazie.
Grazie.
Sono ventotto e cinquanta. Con la carta?
Sì.
Ok.